สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดตสวนผักนะคะ หลังจากที่ฝนตกหนักมากเมื่อคืน ไม่ตกมานานเป็นเดือนแล้ว เพิ่งจะตกเมื่อคืน เดี๋ยวมาอัปเดตสวนผักให้ FC ดูนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้ก็จะดูก่อน ใส่ค้างให้ถั่วนะคะ นี่ หญ้าตรงนี้ก็ยังถอนไม่เสร็จเลย เดี๋ยวก็ไปโน่นไปนี่ โอ้ย นี่ โอ้ย นี่ ผลไม้ ผลไม้สุกแล้วจ้า ผลไม้ ผลไม้ก็แย่งกันสุกแล้วนะคะ ผลไม้ <laughs> แย่งกันสุก โอ้ย เดี๋ยวกินอันโน้นเบื่อเบื่ออันนี้มา เดี๋ยวผลไม้พักไปก่อน เอาผักก่อนนะคะ นี่ ข้าวโพดนะคะ ที่ซื้อมาแพงมากเลยนี่ แต่ก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวรอให้มันมีลูกแล้วยายจะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อ อันนี้ถั่วฝักยาวไทยนะคะเนี่ย หอมไม่สวยเลย ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวไปหาปุ๋ยมาใส่ก่อน ร่อนดินก็ไม่ได้ มันเปียกตอนนี้ อันนี้ถั่วพุ่มนะคะ อันนี้ก็มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่ง โอเค มันฝรั่ง มาทางนี้ มันฝรั่งม่วง นี่ ไอ้นี่น่ะ มันคนละพันธุ์กันบ่ เพื่อนๆ ดู แครอท อันนี้มันออกเหลืองๆ แต่อันนี้มันสวยมากเลย โอ้ย นี่ โอ้ย ถอนเลย เดี๋ยวค่อยถอน เดี๋ยวค่อยถอน เดี๋ยวอัปเดตผักอย่างเดียวก่อน แก่แล้วเนี่ย ไปคั้นส้มผัก ผักกาดเขียวนะคะ ดูแครอทอันนี้ ยายคิดว่ามันคนละสายพันธุ์กัน ดูสิ มัน เนี่ย มันเขียว เขียว เขียว มาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้ มันไม่เขียวแล้วเนาะ ผักบุ้งนะ ยายปลูกไม่เกิดเลย ดูดิ อยู่เมืองไทยก็เหมือนกัน มันอยู่ที่ ยายคิดว่ามันอยู่ที่เมล็ด เพราะว่าเมืองไทยยายไปหว่าน มันก็ขึ้นกระเปาะกระเปะที่เมืองไทยนะ คิดว่ามันเป็นที่เมล็ดนะ นี่ดู เมล็ดมีอยู่อีกนะ แต่ขี้เกียจ เดี๋ยวมีที่ก่อน เดี๋ยวจะลองมาหว่านดูอีก หว่านให้มันเยอะเลย ให้มันขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งไง นี่ ดูผักชีนี่ ผักชีนี่ เต็มเลยนี่ ผักชี ผักชีเก่า ผักชีเก่าแก่หมดแล้ว นี่ อันนี้น่ะ โดนเพลี้ยลงเลยเนี่ย ไม่ได้ถอนเก็บเลยเนาะ เดี๋ยวมาเด็ดเอายอดๆ มันนิดนึง เอาไว้ไปแช่แข็งไว้ทำใส่สลัดเนาะ นี่ นี่ยังดีอยู่ พวกนี้นี่ เอาไปไว้ใส่สลัด นี่จ้า ถั่วลันเตาออกดอกแล้วจ้า ถั่วลันเตาออกดอกแล้ว สตรอเบอรี่เน่าหรือเปล่าเนาะ โดนฝน คือมันร้อนๆ เดี๋ยวพาไปดูโคราบีอีก เพราะว่าพอมันร้อนนะ โคราบีนะ พอมันร้อนๆ ปุ๊บ มันโดนหนาวมา มันก็เปราะ มันกรอบ นี่ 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 เห็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เห็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาเลยจ้ะ มาเลยจ้า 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 เดี๋ยวมาผูกอีก เดี๋ยวมาผูกอีก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอัปเดตเสร็จก่อน อัปเดตเสร็จก่อน โอ้ย ลม แต่พยากรณ์อากาศไม่ได้บอกว่าฝนตกนะคะวันนี้ บอกแต่ว่าหนาว นี่ มาแล้วนะคะ มะเขือเทศ ไปต่อ โอ้ย นี่ ดอกไม้ก็เริ่มเหี่ยว สลัดพวกนี้ก็เอาไว้ให้ออกดอก เอาไว้ทำพันธุ์ ก็เกะกะสตรอเบอรี่อีกเนาะ <laughs> อันนี้ก็ผักชีนี่ ไว้ทำพันธุ์ โอ้ย โอ้ย สลัดนี่แก่แล้วนี่นา แก่ไวแท้ลูกเอ้ย กระแดะเนาะ ยังเล็กๆ อยู่เลย ไอ้กระเทียมก็น่าจะได้มาถอนแล้ว เดี๋ยวถอนเลย ถอนแล้วจะปลูกสตรอเบอรี่ตรงนี้เลย เนาะ โอ้โห อย่าแตกเด้อ ยังไม่ค่อยอยากไปดูเลยไอ้นั่นนะ <laughs> โคราบีกะหล่ำปม กลัว กลัวเสียใจ นี่เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้ว ผักยาย นี่อะไรอะ ทำไมมันเหี่ยวเหี่ยวละ โอ้ย มีอะไรมากัดอีกอะเนี่ย นี่ ยายเบื่อแต่อย่างงี้นี่ นี่ มดมันมากินราก เห็นไหม มดมันมากินรากนี่ จะหาอะไรมาใส่นี่นะ มดกินรากไปแล้ว นี่ บรอกโคลี โอ้ย มีทุกอย่างแล้วเนี่ย บรอกโคลี กะหล่ำดาว กะหล่ำปม ดอกกะหล่ำ อันนู้นยายจะปลูกไอ้กะหล่ำดาวไว้ จะไว้ค้างปีนะ แถวนู้น เวลาพรวนดินมาก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ แต่แตงกวายาย โอ้โห ดูดิ ในบ้านออกลูก <laughs> มาไม่รอดเลย รอดแต่คงไม่ฟื้นอ่ะ เนี่ย จริงๆ มาปลูกมันจะออก มันจะขึ้นมาใหม่ อันนี้มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ เนี่ย เนาะ เนี่ย มันไม่ยอมมาใหม่เลย นี่ ไอ้นี่น่าจะมานะนี่ นี่ ออกแขนงมาใหม่ ดูสิ ไม่มาช่างเหอะ ไม่ปลูกแล้วเอาไว้ไง เดี๋ยวเอาฟักทองมาปลูกแถวนี้ มีฟักทองอยู่สองต้น เนาะ เอาฟักทองมาปลูก ให้มันเลื้อยไปทางโน้น นี่นะคะ ต้นกล้าผักยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเอาไปปลูกเสริม ไปดูไอ้นั่น เป็นยังไงเนาะ ห้าม วันนี้พี่เมินจะกิน เดี๋ยวจะเก็บไป พี่เมินจะกินโคราบี เพราะว่าเอาไว้งานนาน เปาะเปาะเปาะเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่ ดังเปราะเลย ฝนตกมาเนี่ย แล้วถ้าเปียกเปียกน้ำอยู่ก็เน่า ถ้าน้ำค้างอยู่มันก็จะเน่า อันนี้ยังไม่แตก อันนี้ไปหมดแล้ว แตกแล้ว แตกซ้ำ แตกซากนี่ แตกรอบหนึ่งแล้วมาแตกอีกรอบหนึ่ง โอ้ ดูไปดูมาก็สวยเว้ย เห็นเลขปะ <laughs> นี่ เปาะอีก โอ้ย เพื่อนๆ เพราะเมื่อวานมันร้อนจัด อู้ เนาะ ไม่ได้กินดีหรอก นี่อันนี้ โอ้โห โอ้โห หมด อันนี้เน่าแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่ มีดีอยู่ตรงนี้ มีดีอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวไปถอนให้พี่หมื่นกินวันนี้สักสองหัว อันนี้ก็สวยเนาะ วันนี้ปลูก ปีนี้ปลูกเยอะเลยเนี่ย หน่อไม้เป็นยังไง จริงๆ เหลืออีกอาทิตย์หนึ่งจะเลิก แล้วยายจะตัดนิดๆหน่อยๆ ผสมให้ได้กิโลหนึ่ง เผื่อมีคนสั่ง ถ้าไม่มีคนสั่งก็กินเอง นี่ แล้วหลังจากอาทิตย์หนึ่งก็ปล่อยให้มันเป็นต้น แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ แค่นั้นแหละ จบ ไม่ต้องทำอะไรมาก ปีหน้ามาก็มาถอนหญ้าเนาะ กระเทียมก็เดี๋ยวจะถอนออก แล้วจะเอาสตรอเบอรี่มาปลูกใหม่ หอมญี่ปุ่นว่าเดี๋ยวจะไปปลูกทางนู้น นี่นะคะ หลังฝนตกก็ดูมีชีวิตชีวาเนาะ ผักเนาะ <laughs> ไปเพื่อนๆ ยายจะไปเก็บสตรอเบอรี่ ไม่รู้ว่าเน่าหมดหรือเปล่าเนาะ เจอฝนอากาศแดด แดดร้อนๆ เจอฝนนะมันพังหมดเลยนะ ดูดิไอเนี่ย เสียดายเนาะ ไอโคราบี ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เมียฝรั่งชนบทใช้ชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนนะคะ ใช้ชีวิตแบบนี้วนไปทุกๆปีก็จะแบบนี้จ้ะ